คือเพื่อนจะรับบทเป็นซงจีอา
วันเนี้ยว่างก็เลยชวน่เพื่อนอ่ะมาเล่นแต่งหน้ากันคือจริงๆตอนแรกอยากถ่าย
ใช
vlog แต่งหน้าแล้วไปไปมาก็แบบ เหมือนเอาเครื่องสำอางมานั่งเล่นแต่งหน้าที่บ้านเพื่อน
ไม่ได้แต่งหน้าเก่งหรือว่าอะไรนะเหมือนเพื่อนมานั่งแต่งหน้าเล่นด้วยกันอะ
ใช่แล้วเอาเครื่องสำอางแบบมาแชร์กันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เราจะแต่งประมาณโทนแบบชมพูชมพูหน่อยเพราะว่าวันนี้แบบจะไปคาเฟ่แนวแบบเจ้าหญิง
เจ้าหญิง นี่เราก็ไปหาเล็บมาเห็นไหม
นั่นแหละ
เนี่ยพี่สาวชงทรงจีอาตาฟ้า
คือเพื่อนจะรับบทเป็นซงจีอา
แล้วจะออกมาเป็นทรงอะไรอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
น่าจะมาแบบ มีเทคนิคหรือว่าอะไรนะเพราะว่าเราก็แต่งหน้าไม่ค่อยเก่ง
ใช่ไปเรื่อยคิดซะว่าดูคลิปแบบคนพูดไปเรื่อย
เริ่มกันเลยรองพื้นนะคะเราจะใช้ของจอห์นแซลมุนนะ
ส่วนเราจะใช้ของ มันอ่านว่า S4 ใช่ไหม S4 อ่ะ Beauty Blogger เขาทำไงนะเขาทำอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะ S4 S4
เดี๋ยวเราจะขึ้นให้นะว่าแบบเราใช้อะไรไปบ้าง
คือเราอ่ะเวลาเราลงรองพื้นใช่ปะเราอ่ะจะชอบให้มันมาอยู่บนมือก่อน บางคนอ่ะเขาจะชอบใช้แบบว่าเป็นพับเอ้ยไม่ใช่เป็นอะไรนะเป็นไอตัวก้อนๆกลมๆอ่ะแต่เรารู้สึกว่ามัน ใช้งานไม่ค่อยถนัดเราจะชอบใช้แบบพับ cushion อ่ะ ให้ warm ให้มันบางๆเฮ้ยนั่นไง
อะไร
มันต้องลงคอนซีลเลอร์ก่อน
อันนี้แล้วแต่คนนะ
เออเรา
อันนี้เรา cushion ไปเลย
ของเราสิวเยอะเราต้องลง เนี่ยลอย
หน้าเหมือนเขาเลยทักคอด้วย
ทาแล้วก็ ไม่ได้มีเทคนิคอะไรหรอกนะ แต้มๆไปเลยเสร็จแล้วก็มา tap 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 เราอาจจะไม่ชอบใช้แบบก้อนๆอ่ะเราจะชอบใช้แบบรู้สึกมัน ถนัดมือมากกว่า กับแป้งเนี่ย ยิ่งไม่ถนัดเลยโอ้โหตายแล้วเขาแต่งกันยังไงวะ ทำไมมันดูขาวๆเพิ่งมา
นี่ได้แล้วอันนี้คือลงรองพื้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
แต่ทางนี้ยังค่ะยัง
ไม่เป็นไร คือ cushion มันง่ายมากจริงๆ tap tap แป๊บเดียวเสร็จทำอะไรอีกเขียนคิ้วเราไม่ค่อยเขียนคิ้วแล้วอะช่วงนี้ก็คือใช้ เขาเรียกเป็นอะไรมาสคาร่าคิ้วไปเลย สีน้ำตาล
เวลาเราทารองพื้นอ่ะเราจะไม่ชอบทาคอเพราะรู้สึกว่ามันเปลือง ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยว เดินเดินไปทั้งวันเดี๋ยวมันก็อัด
ไม่ ทาคอหรอ
<laughs> ทาคอเดี๋ยวมันก็
มัน
เกลี่ยๆเข้ากันเองแหละ
คิ้วแหว่งนิดนึงอ่ะ มันต้องเขียน
เพื่อนไปคิวแล้วค่ะ ยังลงรองพื้นไม่เสร็จ
เฮ้ย
รู้สึกเขาเป็นคนหน้ามัน
ก็เลยต้องเป่า
เออใช่ถ้าแต่งงานไม่ใช่แต่งงา
จะแต่งงานแล้วเพื่อนกู
น ยังโสดนะยังหาไม่ได้หรอกแต่ รู้สึกถ้าแต่งหน้าต้องแต่งในที่แบบถ้าแต่งในห้องแอร์อะ
ตลก
รู้สึกว่าเครื่องสำอางมันติดดีกว่าอันนี้ไม่รู้คิดไปเองเปล่าอะ Cover Mark แป้ง Cover Mark ตัวเนี้ยดีมากมันเป็นแป้งฝุ่นเหมาะกับคนผิวเหลืองแล้วคือแบบ ตลับละ200-300อะไม่รวมพับนะแต่เราว่าโอเคเลยเราชอบมากใช้มาแบบ ตั้งแต่ ทำงานใหม่ๆเลยอะเนี่ยดูดิคือเราแต่งหน้าไม่ค่อยเป็นอะขนาดลงคอนซีลเลอร์ยังเหลือรอยอยู่เลยอะ
คิ้วเราก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวจะลองใช้ของเพื่อนละกันเป็นของ
นาลี
นาลี
ตลับละ200กว่าบาทถูกมาก เขาแต่งหน้าสวยมากเขาสวยแหละ เขาตาฟ้าใช่ไหม แต่เหมือนข้างหลังมันจะเป็นเหลืองนะเราอะอยากได้ palette สีฟ้าเลยไปหาอันนี้มา ได้เป็นของอะไรเนี่ยของเมลินดาป่ะเออของเมลินดาอันนี้สีแบบน่ารักมากลองสวอตแล้วสีชัดอยู่ มินเล่
อันนี้เปิดตาเราจะทาแบบโทนแบบชมพูชมพูนะคะ
นี่อันนี้ก็ดีนะที่เขียนคิ้วของมิลเล่ คิ้วลอกกันมาละ
กันเองเหรอ
กันเอง กันแบบว่าให้มันบางที่สุด
อันนี้เราซื้อมา30 บาทมั้งจากบิวเทียม
เราพยายามจะเขียนเริ่มที่หางก่อนนะ ก็ เบาๆ มือ เพราะว่าเขียนหนักเดี๋ยวลบยาก
สีมันจะออกแบบ ชมพูนมๆหน่อยนะคะตรงแก้ม มันไม่ค่อยเห็นอ่ะ
เขาเลยบอกว่าปัดไปก่อนเดี๋ยวมันก็อ่อนเอง
ใช่
คือของมิลเล่อะ เราน่าจะยี่ห้อเนี้ยมันจะมีที่เขียนคิ้วอีกแบบนึงที่หัวเหมือนเป็นหัวดินสอเหลาเลยอะแต่อันนี้มันเป็นรุ่นที่มันจะมี มัสคาร่าให้ในตัวเราว่ามันก็สะดวกดีนะ ถ้าคนที่แบบเขียนคิ้วเราต้องปัดมัสคาร่าด้วยเวลาปัดอะ เบาๆ เบามือ เพื่อนก็คือไปแก้มแล้ว <laughs> ยังไม่ได้
ไม่เดี๋ยวจะเขียนตา อันนี้ของ Peripera นะ ที่แบบใช้ได้แบบ everyday look
เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ จะลงตาแล้วนะเราจะลงสีเหลืองก่อน มันจะออกมาเป็นทรงอะไรวะเนี่ย สีเหลืองเราลงสีเหลืองก่อนเราไม่ใช้แป้งนะเราใช้ไม่ <laughs> เป็น ใช้นิ้วเลย ปาดเลยจ้ะสีเหลือง
อันไหน ในเหลืองวะ
ยังไม่ค่อยเห็นใช่ปะ
ใช่ยังไม่ค่อยเห็น
ตาเลยจ้ะ ถ้ามันไม่โอเนี่ยเดี๋ยวจะลบออก
ต้องวิงวิงหน่อย
เดี๋ยวเราจะเอาสีฟ้ากับสี เขียวนี้นะเขียวอ่อน ทำทำไมเนี่ย สีฟ้า รู้สึกว่า อะไรเนี่ย
เสร็จแล้วเขียนอะไรเนอร์ เป็นขั้นตอนที่ ยากสุดสำหรับเราเพราะว่าเขียนอะไรเนอร์ไม่ค่อยเก่ง
อ่ะ เราไปใช้พาเลทปกติกันเถอะ นาลี สีไหนสวยอะ สวยของมันเอง
นี่เขียนนิดหน่อย
วิธีแก้ที่ง่ายที่สุดนะ เอาสีชมพูปาดไปเลย จบ
เขียนตาไม่เคยเท่ากันเลยอะ
อ่ะของเมลินดาเหมือนกันของเมลินดาเขาดีหลายตัวเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้เป็นครีมบัตร ไป วิธีป้ายก็ป้ายไปเลยจ้ะ
เขียนหางยาวมาก
เนี่ยแบบมันน่ารักมากอ่ะดีของเมลินดาอันเมลินดาอีกแล้วอ่ะอันนี้ก็เมลินดา
เสร็จแล้ว ซื้อมาแล้วแบบ ไม่ได้ใช้
เอ้ยแต่สวยนะเราจะเอาสองสีนี้ผสมกันอันนี้กับโซแกรมนี่ก็เพิ่งซื้อมาเห็นสีมันสวยดีชมพูกับส้ม เพราะว่าเหมือนเขาจะแก้มส้มๆชมพูชมพูเวลาทาแก้มเราจะไม่ชอบแบบนี้เราจะชอบ
แทบ
จิ้มจิ้มจิ้มแล้วแป้งเราจะไม่ชอบใช้แป้งใหญ่ เราชอบใช้แป้ง
มันต้องตัดไหมวะ ไม่เคยติดขนตาสำเร็จเพราะว่า ติดไม่เป็น เราจะลอง
อันนี้ก็อายไลเนอร์ของจูดี้รอสีสวยดีสีน้ำตาล
ไม่ได้วะ ไม่ได้ทำไงดีวะ เรายังติดขนตาไม่ได้ จะพยายามต่อไป
นับถือ beauty blogger เลยอะคือ่แค่นี้เราก็เหนื่อยแล้วอะ
ใช ใช่เหนื่อยมากเลยอ่ะ
เราแต่งหน้ากันมากี่นาทีเองเนี่ย
ไม่ถึงครึ่งชั่วโมง
เออต้องดัดต้องดัด เราใช้มาสคาร่าของที่ จูดี้ดอที่มันไม่มีขนแต่รู้สึกใช้เรารู้สึกแบบ เฉยเฉยอ่ะ
เราชอบใช้มัสคาร่าสีน้ำตาลอะเพราะว่า หน้าเราอะเป็นคนดุอยู่แล้วใช่ไหมก็ ใช้สีน้ำตาลจะได้ soft ลงหน่อย ปัดแก้มไม่เคยสีเดียว ก็ <laughs> ผสมกัน ขอไล่ดั้งนิดหน่อยนะคะเพราะว่า
นะคะเพื่อนไรดังว่ะเพื่อนไรดัง
ไม่มีดั้งนะคะ ต้องไล่ดั้งด้วยนะทุกคนอันนี้ของ อะไรนะจูดี้ดออันนี้คือแบบที่คนฮิตกันอะ
จูดี้ดอ
แบบว่าแบบ
เออ
มัน work มาก นะช้ากว่า
อยากไล่ดังไปอยาก contour ไปน่ะเห็นป้าเราอ่ะ
แกมันต้อง contour เว้ยเนี่ยตรงเกาะแต่เราอะหน้าแบบเหลี่ยมๆกลมๆใช่ไหมเราก็
เออมัน
contour ให้หน้ามันดูเรียวขึ้น
เดี๋ยวยิ้มเลยนะ
ได้ เลยเพื่อน
เห็นปะ แต่หน้าเราพอเข้ากล้องอ่ะ ไม่ก็เห็น
มันไม่ค่อยเห็นใช่ไหม
อืม
คือเราก็อยากแต่งให้มันแบบเห็นชัดนะแต่ว่าถ้าเราออกไปนอกห้องก็คือมันจะแบบ
แต่คือ เออ มันจะเป็นนกแก้วเราอะคือของจริงคือมันเข้มมากเลยอะหรือว่าปกติเขาเข้มกว่านี้วะ
อันนี้นะคะไลท์ดังนิดหน่อย
หรอ
ไฮไลท์ มันไม่เห็นเพราะว่าตอนนี้หน้ากล้องมันขาวมาก นี่เห็นแหละ
เห็นยัง
ชัดเลย ตรงนี้ ผสมกัน
เออ
ทำไมหน้าเราแบบเรียวเล็กขึ้น
แต่อยากให้เรียวไวลงไวคลินิกจ้ะเขาหาหมอเลย ไวแน่นอน
สปอนเข้าคลิปนี้ได้นะคะ ยังไม่เคยทำอะไรกับหน้าเลย contour หนักๆหน่อย เราจะวิงวิง ตรงแก้ม
พูดไปเรื่อยว่ะ หน้ากลมมากแล้วก็หงิ่งเยอะมากอะ
โอเคเราเสร็จแล้วลุคนี้ ทาลิปสติกกัน แกเอาลิปสติกอะไรมาบ้างอะปากแบบไม่ได้อมชมพูเนาะปากก็จะคล้ำๆหน่อยก็ ใช้สี matte สีเนื้อเนื้อ ทับไปก่อน
เฮ้ยประทับใจอะชอบตรงที่เขาให้กระจกอะ
ใช่
แล้วกระจกแบบ คุณซุงจีอาเขาสวยมาก เราจะไปคาเฟ่เจ้าหญิง
จะลองทาแบบวาวๆนะ
เออ
ในกล้องมันดูส้มอ่ะที่จริงมันก็ไม่ได้ส้มเปล่าวะ
เออ ใช้ดาสิกเพิ่มความ ชุ่มชื้น นะคะ แต่งออกมา
เสร็จแล้ว
เออ
ทุกคนจะเห็นไหม จะได้ตามเล็บหรือเปล่า
เฮ้ยแต่สวยนะจูนปกติจูนไม่ติดขนตาแต่พอจูนติดแล้วสวยอะ
ก็ เดี๋ยวถ้าไปคาเฟ่เดี๋ยวเราจะแบบให้ดูลุคแบบ
อืม
อาจจะแบบโอเคขึ้นมั้ง
อืม
นี่อันนี้เนาะ
อืม
กับ โทรศัพท์ เอ้ยมันก็ได้นะ
อืม
จะไปเปลี่ยนเสื้อ แล้วตอนบ่ายจะไปคาเฟ่กัน
อืม
อะไร
อืม
แต่เนื้อมันไม่ได้แน่นเหมือนร้านอื่น
อืม อืม มันหอม แก้วก็คือไม่ได้เล็ก
แก้วใหญ่แก้วใหญ่มาก
ไม่ได้เล็ก ไม่ได้เล็กนะจ๊ะ อันนี้อะไรนะสตรอเบอรี่ชีสเค้กเอาอ่ะเอามาฟัง
อืมอร่อย
อืม
เพราะว่ามันไม่หวานเกิน
อืม ครีมแบบ อืม
อร่อยเนาะ
อืม อ่ะความครีมชีสอะ อร่อยมาก